มาหาไหม จะสัมภาษณ์แล้ว ตื่นเต้นจัง
โห พ่อสจวตใหญ่ สู้ๆนะ
เปลี่ยนเรื่องอ่ะ จะไม่มาอีกแล้วใช่ไหม
รอตรงนั้นแหละ เดี๋ยวไปรับ
วิน
ก็บอกว่าชื่อวินวิน
อีกแล้วอ่ะ ทำอะไรไม่เคยสำเร็จเลยอ่ะ ผมสัมภาษณ์ไม่ผ่านอีกแล้วอ่ะ
ไม่มีแพ็กเกจเที่ยวบำบัดอะไรแล้วนะเว้ย มีแต่ วินวินบำบัด เฮ้ยไป
ดูแลดีจัง ลืมอะไรปะเนี่ย ว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกัน
ไม่ได้ลืม มึงก็เข้ามาดิ ชักช้า
เรานอนเตียงนี้เหรอ
ใช่ ทำไมอะ
ก็ น่าอบอุ่นดี อะไร อากาศข้างนอกดีจัง นะ
ดีขึ้นไหมอะ
ดี
อืม บรรยากาศดี
คุณน่ะดี คุณว่าเราจะเป็นได้มากกว่านี้ไหม
แน่นอน
ไม่เชื่อหรอกไม่เคยเห็นพูดเรื่องคบเลย
ก็รอเวลาอยู่
จริงเหรอ ตอนไหนอะ ตอนนี้เลยปะ หรือว่าหลังข้าวเที่ยง เอ๊ะหรือว่าหลังพระอาทิตย์ตก โรแมนติกนะเนี่ย โหคุณแม่ห้าสิบแปด missed call รีบโทรกลับเร็ว
เออเดี๋ยวค่อยโทร
โทรเลย
กินก่อนกูหิว
เวลาที่ผมอยู่กับคุณอะ เหมือนคุณมีความลับอะไรปิดบังผมบางอย่าง บางทีมันก็ทำให้ผมคิดนะ ว่าคุณอันตราย และไม่ควรจริงจังด้วย
มึงอะคิดมาก กูก็เป็นของกูแบบนี้อะ
ถ้าครั้งนี้ผมคิดมาก คุณช่วยโทรกลับหาแม่คุณได้ไหม
ได้ดิ เดี๋ยวโทรเลย
แกอยู่ไหน
แชมป์เอาครับ
ไปกับมันเหรอ
กับกู๊ดครับ ไม่ใช่มัน
แม่พูดอะไรแกไม่เข้าใจเหรอ เลิกยุ่งกับมันซะ แม่ไม่มีทางยอม
แม่ ผมขอตัดสินใจเรื่องนี้เอง
ไม่ได้ แกไม่รักแม่ของแกแล้วเหรอ ไม่เห็นหัวฉันกับพ่อแกเลยใช่ไหม
ผมยังเป็นลูกแม่เหมือนเดิม แต่เรื่องกู๊ดอะผมขอ
แม่ไม่มีทางยอมให้มันมายุ่งกับลูกชายแม่
อืม รอก่อน
ง่วงแล้วจะไปนอน
แป๊บนึง
ไม่
เออรอก่อน สดชื่นว่ะ
แล้วเราจะไปกันได้ยัง
แต่ดิ อืม รอก่อน
ง่วงแล้วจะไปนอน
แป๊บนึง จับได้มึงตายแน่
ทิ้งเอาไว้แบบนั้นแหละน่าจะได้เนียนๆ
ว่าไง มีคำตอบหรือยัง
สบู่จี๊ด ผิวสวยกระจ่างใส ด้วยสบู่จี๊ด ปิ๊ง ยาสีฟันสมุนไพร ไร้กลิ่นปาก